I just wish he knew.
The Shadows.
ตอนนี้ผมติดคิวกอตเม็ดม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูกันครับว่าผมที่ติดเม็ดม่วงใน top ประเทศจะเล่นออกมาดียังไงกับการเล่นคิวกอตในตำแหน่งของ jungle ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Night Sky Channel นะวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวของคิวกอตในตำแหน่ง jungle กันเองหรือตำแหน่งป่านะ โอเค เล่นป่าแล้วก็จะสอนเทคนิคการฟาร์ม2กองให้ดูกันนะครับในช่วงต้นเกม ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแก๊กมันจะไปดึง ครับ ไม่ได้ฮะทุกคน โหเสียเวลาเลยทีเนี้ย ตอนนี้คือเราฟาร์ม2กองมาได้แล้วนะถ้าจะฟาร์ม2กองครั้งเมื่อกี้น่าจะเสียเวลาไปหน่อย โอเคตีแล้วก็ฟาร์ม คือไอการฟาร์ม2กองเนี่ยคือจะใช้ จะตีเจ้าตัวเล็กเนี่ยตอนที่ผมกำลังตีให้มันเดินมานิดหน่อยแล้วก็ตีปั๊บบู ผมสอนอย่างนี้น่าจะงงฮะเดี๋ยวจะสอนหลังจากจบ เกมนี้ก็แล้วกันนะ ท้ายคลิปอย่าลืมนะครับผมมาดูกันด้วยการฟาร์ม2กอง มาแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะตัดคลิปเล็กผมทำไมนะ โอ้ my god ตัดคลิปผมเฉย คง4อยู่มั้งนะ <laughs> คือถ้าตัดนะคือให้ผมเวล4ก่อนแล้วค่อยตัดโอเค อ๋อเวล4อยู่ ในเกมนี้คือไฮเตะหลุดด้วยงานหยาบเลยอันนี้ เกมนี้ที่ผมเลือกคิวกอตมานะครับเพราะว่าผมจะแก้ทางตัวของแกล็กนั่นเองครับ ถึงจะไม่มีแก๊กผมก็เล่นอยู่แล้วแหละ <laughs> คิวกอตเอาไปตัวหนึ่งที่แก้คิวกอตได้ไม่ใช่แก้แกล็กได้ดีบ้ากับคิวกอตแก้คิวกอตบ้าปะเนี่ย ในแรงยังเว้นหมด5511บนมันจะมีไฟนะโอเคเราขึ้นไปบนกันดีกว่า เหมือนเราจะมาช้าหน่อยแต่ทีมตรงข้ามยังบวกกันอยู่นะ ขอคิวหน่อยเพื่อนเอาไปแล้วหนึ่งตัวลีเดน่าเสียฟิกเกอร์ยังไม่มี ulti ขอคิวโอเคสวย เพื่อนเราเลือดน้อยกันทุกตัวน่าจะเปิดมังกรไม่ได้แหละ ขอยาแล้วกัน อยากเอา Dark Slayer อยู่ ต้นเกมอ่ะคิวกรอตฟาร์มก่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ rank con เกือบจะ 30 ดาวนะ ถ้าชนะเกมนี้ก็น่าจะ 28 ดาวแล้วแหละ รับ wave กลางนะคิวกรอตการเล่นเลนกลางไม่ใช่การเล่นตำแหน่ง jungle เราต้องเน้นฟาร์มเป็นซะส่วนใหญ่นะ ต้นเกมถ้าเราจะไปบวกโฮราโฮราอะไรแบบนั้น เราตายอย่างเดียวนะครับ บอกก่อนนะคิวกรอตเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ต้องใช้ item มากๆ แล้วก็ต้องใช้เลเวลค่อนข้างจะเยอะนะเลเวลอะไรเลเวลในการใช้อัพ skill 2อันนี้ครับ ยิ่ง skill 2เราอัพเยอะเราก็จะยิ่งดูดเลือดแรงขึ้นนะ ไม่ใช่แค่มี base damage ที่รุนแรงเท่านั้นนะ ต้องมี skill 2ที่เลเวลเพิ่มขึ้นด้วย ตีตีฟาร์มมาเลยได้ฟาร์มไปเลยนะ อย่าเพิ่งไปบวกเยอะ ผมเชื่อว่าเคยมีคนที่เล่นคิวกอตอยู่แล้วก็ไปบวกต้นเกมแบบโฮราโฮราแบบเนี้ย แล้วก็ตายน่าจะมีแหละ ถ้าจะไม่ผิดในคลิปเนี้ยในเกมเนี้ยผมใจร้อนด้วยมีหนึ่งช็อตก็เลยตาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าช็อตไหนนั้น โอเค เราหลอยป้อมกลางนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงยังไม่เกิน4 นาทีก็เถอะแต่ว่าคิวกอตมี skill ที่ตีป้อมได้รุนแรงมากเลยจาก skill 2เนี่ยแป๊บๆก็ครึ่งหลอดแล้วอะเนาะ ไม่มี creep แถวนี้ให้ฟาร์มปะเท่าเอ้ยเหงาเลยทีนี้ <laughs> เล่นคิวก็ต้องหาที่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ต้นเกมถ้าบวก ไม่อยากเลี่ยงการบวกได้ก็อย่าบวกนะ ยกเว้นซะว่าเพื่อนเราจะตาม บนมันจะมีการบวกเกิดขึ้นนะ เอากลางแล้วกัน เราไม่เอากลางนะ เพราะว่าเราจะปล่อยให้ creep ให้ mage เรา บนมันจะมีการบวกกันอีกแล้ว โอเค เรามี buff red อยู่ ตามได้นะ การเล่นคิวกอตเราต้องมี buff red ตลอดนะครับสำหรับคิวกอตป่านะ ถ้าไม่มีเรา ตามใครไม่ทันนะ โอเค แก๊กตาย เห็นไหมเมื่อกี้แก๊กเดิน slow มากๆเลย ถ้าเราไม่มี buff red ที่ slow 30% นะ เราอาจจะข้ามไม่ได้เลยก็ได้นะ เพราะว่า ตัวของแก๊กไม่ใช่ ตัวของเราไม่มี slow อะไรเลยยกเว้น skill 1ของเรานะ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ cooldown โคตรจะนาน ตีตีแล้วสู้เอาอีกได้ชิวๆแล้วถ้าเขาไม่มี item นะ หลังจาก fight เสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มนะ พยายามฟาร์มไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจนกว่าเราจะมี item นะ บอกก่อนนะในเกมเนี้ยผมจะออกเป็นสาย damage ล้วนนะ ชิ้นแรกเราจะออกเป็น critical มาก่อนนะครับ ถ้าออก critical มาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะออกเป็นSoul Reaver มานะดาบฟาร์มสีแดงขั้นเต็มนี่ ดึงผมหน่อยสิแกลกอันนี้เราต้องรอกันบนนะ เดี๋ยวป้อมแตก ดึงผมหน่อยสิไม่ดึงฮะ ตี พุ่งใส่เลย ไม่ถึงแฮะอันนี้เราเผลอใช้ skill หนึ่งเผื่อใส่แทงละ โอ้ชิบหาย oh no อ๋อช็อตนี้แหละที่ผมบอกว่าใจร้อน <laughs> stun ไม่ใช่ล้างสถานะ ระยะเวลา ulti เราหมดพอดีปะเทาเอ้ย พลาดเลยช็อตเนี้ย แต่ว่าอันนี้เราตายในช่วงของต้นเกมไม่เป็นไรนะ ต้นเกมเรามันเกิดนาน ไม่ใช่ มัน cooldown การเกิดนานอยู่ <laughs> เร็วอยู่ อะไรกันครับเนี่ยผม พูดติดกับขับมา ยังไม่ชินเลย มา ที่บอกว่ายังไม่ชินก็คือยังพากไม่ชินนะ เอาล่ะเกิดมาก็ มาฟาร์ม buff red กันดีกว่าผมตีแบบโฮร่าโฮร่าถ้าเรามีดาบคีเมื่อไหร่เราได้โซลิเวอร์มาตอนนั้นเราสามารถบวกได้แล้วนะ เพราะว่าเราจะมี damage ที่มากแล้วนะครับแล้วก็เรามีความเร็วการ โจมตีเพิ่มมาอีกจาก War Boots นะในช่องของ late game นะครับเราสามารถเปลี่ยนจาก War Boots เป็น Sonic Boot ได้นะหรือรองเท้าเกราะนั่นเองนะเพื่อที่จะรับเท้าให้เยอะนะครับผม หรือรับ damage เยอะๆนั่นแหละเพราะว่า Sonic Boot มีความสามารถในการลด damage การโจมตีปกติประมาณ 15 เปอร์แล้วก็ได้รับเกราะมาอีก110 เปอร์ค่อนข้างเยอะมากนะเหมาะคิวกอตสุดๆเลยเพราะว่าคิวกอตก็มี skill ultimate ที่ตั้งสถานะแบบ100%อยู่แล้วเนาะ จะไปเอาไปซอลิเวอร์ดีกว่า เราเคลียร์ creep กลางไปให้เร็วที่สุดนะ แล้วก็ไปหาฟาร์มที่อื่นด้วยเดี๋ยวจะเอามังกรก่อนที่จะไป buff ฟ้านะครับ เรา ulti เล่นๆบ้างก็ได้นะอันนี้ <laughs> ในการเคลื่อนที่แล้วก็การสถานะจากมังกรแต่ว่าถ้ายังไม่ชัวร์ครับว่า มันกำลังจะมีการบวกกันเกิดขึ้นเราอย่าใช้ ulti เด็ดขาดถ้าเราชัวร์ว่ามันจะไม่มีการบวกกันเกิดขึ้นเราก็ไม่ต้องใช้ ulti เล่นๆนะแล้วเราก็สามารถใช้ ulti เล่นๆได้นะไม่เป็นไรอ่ะมัน cooldown เร็วอยู่ถ้ามี buff ฟ้านะ โอเคฟาร์มได้ฟาร์มไปเลยนะ อย่าพยายามว่างโดยเด็ดขาดนะทำไมถึงพยายามจะว่างถ้าเราว่างเราก็จะไปสามารถหาเงินได้นั่นเอง ในคิวก่อนก็พยายามหาเงินไปเรื่อยๆนะ เขาอยู่2แฮเรายังไม่ชัวร์ ว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าเราก็ถอยนะครับตอนนี้เรามีแค่เซฟเซนตินะโอเคโซลิเวอร์มาเรียบร้อยชิ้นต่อไปที่เราจะออกเดี๋ยว คิดก่อนนะจะเป็นโบเคนหรือตับแต่ประกอบดีเอาทารอนมานะทำไมถึงเป็นทารอนมีแก๊กแล้วก็ตัวของดิปโปนะเป็น fighter ก็แทงถ้าเราออกมาในเกมนี้ละลายได้ดีจัดอีกอย่างนะไฮเตะมันจะออกเป็นฟอสการ์ดไม่ใช่ฟอสเคปไม่ก็เป็นเฮียวกะเอนะ เราจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแรงขึ้นนะครับ
An enemy has been defeated.
คือการทำงานของทารอนอะถ้ายิ่งศัตรูยิ่งมีเลือดเยอะการทำงานของทารอนก็จะสร้าง damage เยอะนั่นเองครับสูงสุดอยู่ 9% SP ปัจจุบันของศัตรูได้นะ เอาละมา gank ล่างกว่าเรามี buff red อันเนี้ยเขา เหมือนที่หน้าแปลงร่างไปเมื่อกี้ <laughs> ตายเลย นี่เลยทุกคนผมบอกแล้วว่า buff red สำคัญกับคิวกอตมากโอเคตาย ถ้าไม่มี buff red บอกเลยว่าไล่แก๊กไม่ทันแน่เมื่อกี้เขามี flicker ด้วยดิ แต่ป้อมแล้วอันเนี้ยเอา Dark Slayer ต่อดีไหมนะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอา creep ก่อน คิวก่อนนะในช่วงของกลางเกมหรือเกมหรือช่วง 5 นาทีเป็นต้นไปสามารถมาแยกดันแทน offlane ของเราก็ได้ครับเพื่อที่จะหาเงินไปในตัวด้วย เพิ่งใช้ skill 2ตีป้อมนะ โอเคศัตรูไม่มากันก็มาเอา Dark Slayer นะตอนนี้ไม่ใช่ดิตอนนี้ชื่อ Infinite Slayer นะ Dark Will 2ตีตีตี แมปทุกคนเราตีแป๊บเดียวแล้วถ้าได้ดาบคีแล้วเนี่ย แล้วก็โซลิเวอร์ตีก๊อตไม่ใช่เอากับ object โคตรจะเร็ว ลิเลียไม่มีแปลงร่างนะเนี่ยติด slow เราตาย ต่อได้นะทุกคน เข้าไปเลยแก๊กจะดึง โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ไฮยาเตะเกมนี้เขาเล่นไม่ค่อยเข้มสักเท่าไหร่นะ ถ้าเขาเล่นเข้มนี่ผมว่าผมโดนลำตายตั้งแต่จังหวะแรกแล้วล่ะมั้ง ชิ้นต่อไปตัดเลือด เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าตัวของดิโป้ไม่มี Impact อะไรกับเกมมากหรือมันสร้างปัญหาอะไร โอ้ไฮยาเตะตายเฉยหรือมันสร้างปัญหาอะไรได้ไม่เยอะผมก็จะออกเป็นโบเคนมาแทนนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าออกโบเคนมาเราคุ้มแน่นอนครับเพราะว่าเกมเรานำมากเลยนั่นเอง เป็นกลางต่อ ตีแป๊บเดียวนะแตก ไม่น่าบอกอยากโบกมาก หาคีมแล้วก็กลับไปฟาร์ม buff ฟ้าเราดีกว่าเดี๋ยวค่อยเอาตัวของอะไร Holy Dragon นะ หลักๆต้องมี buff ฟ้านะครับเพื่อใช้ combo กับ Devil Awakening ได้ดียิ่งขึ้นนะ เกมนี้คือผมใช้เป็นพลังแฝง Devil อ๋อจะว่าไปมีคนมาคอมเมนต์ตอนคลิปที่แล้วแล้วนะทำไมถึงไม่ใช้พลังแฝงนกกระจิบเดี๋ยวจะขออธิบายก่อนนะครับว่าพลังแฝงนกกระจิบก็เอามาไว้ใช้สำหรับการดวลเลนนะ สามารถใช้ได้ทุกเกมเลยอันนี้ไม่ผิดอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วก็พลังแฝง Devil Awakening ครับเป็นความถนัดของผมเองนะเพราะว่าผมชอบสไลด์ไปหาศัตรู skill 2ก็ชอบ ulti ประมาณนี้ คือมันจะทำสามารถ combo กับ skill Devil Awakening ได้ดีมากถ้าเรากด skill 2แล้วเรา ulti Devil เด้งมันจะลด cooldown ให้เราอีกประมาณ 20% ครับลด cooldown skill ทันทีอ่ะ 20-30% ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้ามีลด cooldown ในตัวถึง 40 ด้วยกันจะสามารถใช้ skill 2ได้แบบ 2 ครั้งติดต่อเลยนะ กบรถสวยครับไม่ใช่ดิกิ้งกบนี่ตีข้ามทะลุได้นะ เพราะว่า skill 2ของคิวก็อตอ่ะ มัน buff ระยะมาให้ไกลมากๆเลยนั่นเอง จบได้นะทุกคนอันนี้ โอเคจบได้จบนะครับอย่าปล่อยไปให้ late โดยเด็ดขาดนะคิวก็อตในเกมนี้มันเป็นตัว late ก็จริงครับแต่ว่าในเกมนี้มีไฮยาเตะด้วยถ้าไฮยาเตะหลุดไปถึงกลางเกมไม่ใช่ late game ได้มี item ครบ6ช่องบอกว่าเราแพ้แน่นอนครับเพราะว่าตัวของเรานะครับเกลียดไฮยาเตะมากเลย แล้วก็แนะนำครับสำหรับใครที่เล่นคิวกรอตนะแบนไฮยาเตะทุกเกมเลยก็ได้นะ เราไม่มี stun ขาดเขาเลยนั่นเองหรือ skill ตามน้อยมากๆโอเคประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกับการเล่นคิวกรอตป่านะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Night Sky Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยครับ ก็จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นนะก็ฝากกดไม่ใช่ฝากติดตามกันด้วยนะครับ See you again next ไม่ใช่ see you again in next video บ๊ายบาย เกือบลืมไปซะสนิทเลย <laughs> สอนเทคนิคการฟาร์ม2กอง อย่างที่หนึ่งเราจะลาก creep เจ้าตัวนี้มาก่อนนะ แล้วก็ลากปลาฟ้า ให้อยู่ในจุดตรงนี้นะจุดที่เราอยู่ในพุ่ม โอเค พออยู่ในพุ่มมันก็ใช้ skill 2เนี่ยเห็นปะมันฟาร์ม2กองได้ นี่ก็คือเทคนิคการฟาร์ม2กองฉบับคิวกรอตนะครับ บอกกันนะ เทคนิคตรงนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ ผมเอามาจากไม่ใช่ ผมดูในคลิปของช่องคุโมรีนะครับ หรือเป็นช่องคิวกรอตระดับหนึ่งนั่นเอง แล้วก็เอามาทำตามเอง ก็สรุปก็คือได้ผลดีกว่าที่คิดฮะไม่ใช่ได้ผลดีกว่าที่เห็นฮะ และต่อมาคือเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Devil Awakening นะครับ โอเค ก็ เริ่มมาได้ เนี่ยเอาพลังแฝง Devil ลด cooldown skill ธรรมดา 30 แล้วก็หลังจากนั้นจะได้รับลด cooldown อีก 20%นั่นเอง ตอนนี้เรามีลด cooldown อยู่ทั้งหมด 40 เปอร์ การใช้ skill หนึ่งของคิวกอตอ่ะ ถ้าใช้พุ่งผ่านศัตรูมันจะลด 4 วินั่นเองเนี่ย 4 วิ มันจะ cooldown 7 วินะ skill ทั้งหมดอ่ะ แต่ว่าถ้าพุ่งโดนมันจะ cooldown 3 วินาทีเดี๋ยวจะพุ่งให้ดู นี่ 7 วิเห็นไหม แล้วก็นะครับการ combo กับ Devil Awakening เห็นไหมว่ามันจะรีทันทีให้กด skill 1 skill 2พุ่งไปหาศัตรูให้โดนแล้วก็กด ulti ที Devil มันจะเด้งนะ แล้วทีนี้เราก็จะสามารถลด cooldown skill 3เราได้นั่นเองครับไม่ใช่ skill 1เราแบบไร้ cooldown เลยอ่ะประมาณนี้นี่แหละก็คือเหตุผลที่ผมใช้ Devil Awakening นะหวังว่าคนดูคนนั้นเขาจะมาเห็นผม ทดสอบ ให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงใช้ Devil ก็ด้วยเหตุผลนี้แหละ โอเค ก็ see you again in next video ของจริงอะบ๊ายบาย
Seeing the stars illuminate the sky, the constellations shining bright. Hey, how about you and I?